เฮ้ยไปออกกำลังกายมาวันนี้ร้อนจังเลยอ่ะอ๋อถอดเสื้อดีกว่า โอ้โห โอ้ยไปออกกำลังกายมาแบบ มีแบบโคตรเหนื่อยกล้ามแบบแน่นๆเลยฮะ อุ้ยตก สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Murder กันนะครับ Murder อีกแล้วนะฮะ ไม่เบื่อบ้างเลยไงนะ ไม่เบื่อครับ Murder นะ <laughs> โอเคงานไม่เสียเวลาเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้แบบหิมะตกหนักมากแล้วก็ผมถอดเสื้อได้ไงแต่ไม่หนาวไงแบบ วิดพื้นโชว์สัก100 ทีอะไรเงี้ย โอเคนะครับผมซึ่งด่านนี้ฮะเป็น Castle Town นั่นเองเราสามารถที่จะเก็บกุญแจตรงนี้ได้ เพื่อที่จะไปเปิดประตูตรงโรงนั้นนะฮะ เหมือนว่าจะเคยบอกไปแล้วนะหรือเปล่า <laughs> ช่างมันนะฮะ ซึ่งสามารถเอาธนูได้นะครับผม Innocent สามารถเข้าไปเก็บได้ซึ่ง Sheriff ก็สามารถเก็บได้เช่นกันนะฮะ แล้วก็จะมีแอปเปิล เอาไว้กินแล้วก็วิ่ง กินแล้ววิ่งหนีฆาตกรนะฮะมันจะวิ่งไวขึ้นโอ๊ยโทษขออภัยในความกระตุกนะครับผมซึ่งอาจจะมีกระตาน <laughs> อาการ กระตานเฉยอาการกระตุกเล็กน้อยนะ ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้น ผมนี่ขั้นเทพนะฮะต่อให้กระตุกก็เล่นได้นะโอเคก็ชนะแล้วครับ <laughs> กระตุกแหละนะเครื่องร้อนนะฮะ ด่านนี้เป็น Backroom นะครับผม ซึ่ง Backroom เนี่ยเราก็ต้องเก็บเหรียญเหมือนเดิมแหละไม่ต้องทำอะไร <laughs> เก็บเหรียญยิงฆาตกรแค่นั้น แต่ว่ามันจะมีกล่องของขวัญมาให้นะครับผมแล้วก็ murder เนี่ยสามารถที่จะปิดไฟได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ sheriff ตาย sheriff ตายตรงไหนโอ้โหมีคนเก็บไปแล้ว โอ้โห นึกว่าจะได้ธนูฟรีซะละ คนเก็บไปก่อนนะฮะ นี่เป็นไหมเนี่ย Wither เก็บเหรียญก่อน อาการกระตุก เป็นบางช่วงนี้ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า เครื่องร้อนเนาะ เดี๋ยวนะตรงนี้มีศพ ตายอย่างสงบ ให้นายมีเจอไฟฉายย่อส่วนเราไหม แมวมันยืนแอบใครเนี่ย ไอ้แมวยืนแอบครับ คนนี้ยืนนิ่งเลยแต่อย่าบอกว่าเขาเป็น หรือว่า Wither เป็น ไอ้ Wither ไอ้ Wither เป็นนะครับ ตายเลย เก็บเหรียญไปยาวๆ <laughs> ชิลมากบอกเลยเฮ้ยเหรียญฟ้า เหรียญฟ้าได้3เหรียญนะครับผมเหรียญม่วงได้6เหรียญเหลืองได้1นะฮะ คือใครไม่รู้บอกไว้ก่อนนะ หุ้ย sheriff ตาย ยิงไม่โดน ด่านนี้เป็นด่าน museum นะครับผมซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเป็นด่านที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากเพราะว่ามันสวยนะมันดูแบบดูสบายตานะ ดูโล่งตามากนะฮะด่านนี้แบบโอ้โหสวยจริง แล้วก็ตรงกลางนี้จะมีดาวนะฮะถามว่าดาวทำอะไรได้ไหมไม่ได้นะ <laughs> เอาตกแต่งเฉยๆนะครับผมเพิ่มความสวยนะเฮ้ย sheriff ตายแล้วฮะ โห ฆาตกรเปิดมาก็ฆ่า sheriff คนแรกเลยนะ เอาเรื่องแล้วนี่มันไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย คนนี้เขาแบบมีวิธีการเล่น ดุดันไม่เกรงใจใคร เดี๋ยวผมต้องเก็บเหรียญก่อนนะครับผมตานี้ต้องเก็บให้ครบ10เหรียญ ตาไหนก็ช่างไอ้ยืมเป็นปะวะ เขาเดินแปลกๆนะผมคิดว่าเขาน่าจะเป็น หรือเปล่าหรือเขาแค่ตามเพื่อนโอเค แค่ตามเพื่อนนะฮะ เดี๋ยว วิ่งดีครับวิ่งดีครับวิ่งดีครับวิ่งรออะไรรออะไรวิ่งดี murder มันวิ่งออกมาแล้วนะ โอ้โห โหเอ้ยมีคนยิงโอ้โหสุดยอด ตายนะฮะ ยิงจากระยะ100 เมตรมานู่นเลย <laughs> โอเค ไปแมตช์ถัดไปนะครับผมลุย โอเคนะ นี่ก็คือวิธีข้ามแมตช์แบบรวดเร็วนะฮะจำไปใช้กันได้ทับ Q แล้วก็กดไปเลยนะแล้วก็เลือก murder เฮ้ยนายอย่าวิ่งบังหน้าเราดิมองไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเราร่วงหรอก <laughs> เดี๋ยวเราก็ร่วงดิ อย่าบังหน้ากันงี้สิ เดี๋ยวก็ร่วงหรอกใช่ไหม จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงก่อน ตอนนี้เป็นอีโซ Hotel นะฮะเป็น โรงแรม <laughs> เอาละ เฮ้ยผมได้เป็น sheriff ผมต้องระวังตัวเพื่อไม่ให้โดนฆ่าคนแรก เพราะว่าฆาตกรนั้นจ้องจะเล่น sheriff คนแรกตลอดเพราะเขามีธนูนั่นเอง หวังว่าผมจะไม่โดนใครฟันคนแรกนะ หวังว่างั้นหวังว่าอเล็กจะไม่ใช่แล้วก็ฟันผม ผมมีธนูผมต้องปกป้องทุกคนมันไม่ใช่เวลาที่จะมากลัว ฆาตกรมันเป็นใคร เฮ้ยอะไรทักมาวะ คนนั้นเปล่า เดี๋ยวนะ ผมว่าใช่ ผมว่าใช่นะ แต่มันไม่ขึ้นมา อุ้ยไม่โดน อุ้ยเดี๋ยว เอ้ยโอ้โหเฮ้ยจะโดนหนีเกือบไปละ เดี๋ยวมันขึ้นมาแน่นอน ถอยไปนะนาย เฮ้ยไม่มาว่ะ อยู่ไหนวะ หลังหรือเปล่า เธอดูหลังให้ด้วยนะเธอ เดี๋ยวมันมาหลังเรา ตกใจหมดนึกมาซะละ ว่าไงมือละ อุ้ยไม่โดน ถามจริง ถามจริงถามจริงถามจริงวิ่งดิครับ วิ่ง ครับ หายไปไหนวะ ตายซะโอ้โหเพื่อนเราเป็นฮีโร่ของนายเลยนะเนี่ย โอ้ด่านนี้เป็น backroom นะฮะตอนนี้ได้ backroom ไปเราไปเก็บเหรียญกัน ผมได้เป็น innocent อีกแล้วอ่ะโอ้โห innocent บ่อยจนเบื่อแล้วเนี่ย innocent เล่นบ่อยจัด ต้องเล่น murder บ่อยๆแล้วถ้าได้เล่น murder บ่อยนี่บอกเลยว่าแบบ ช่วงนี้แบบดวงตกนะฮะเพราะว่าคุณฆ่าคนเยอะนะมันเป็นบาปฮะพอเล่นนะ ไม่ <laughs> เกี่ยวนะอันนี้ game นะ อะไรวะเนี่ย เราเก็บเหรียญไปชิวๆ4 เหรียญแล้วฮะ เฮ้ยโอ้โห sheriff ตาย sheriff อีกแล้ว sheriff ต้องตายคนแรกเลยเหรอ นี่คือสาเหตุที่ว่าเวลาผมเป็น sheriff ผมไม่ค่อยชอบถือธนูโชว์นะฮะเพราะว่า <laughs> แม่งมีโอกาสโดนล่อคนแรกมากนะเฮ้ยใครเป็นวะ เดี๋ยว อ๋อนึกว่าเล็กเป็น ไม่ใช่นะ โอเค ไปเราก็ไปเก็บเหรียญกัน เฮ้ย ปั๊บปั๊บจุกจุกจุก ไอไก่เป็นแน่เลย ไอไก่เหลือง ไก่เหลืองไก่เหลืองไงตามไก่เหลือง หายตัว นี่ไงไก่เหลืองเป็นแน่ๆเลยมันตามคนอื่นเขาแปลกๆนั่นแหละ เฮ้ย innocent innocent บ่อยผมบอกเลยนะฮะ มันแล้วแต่คนจริงๆ วันนี้ผมได้บท innocent ผมจะเล่นบท innocent ไปก่อน เมื่อไหร่ที่ผมได้เป็น murder แล้วก็ ไอ้พวกนี้ไม่รอดแน่ๆเลยบอกก่อน ไม่ได้โม้นะเนี่ย ว้าว ว้าว นายอำเภอตายอีกแล้วนะ Sheriff คงจะหัวร้อนอ่ะใครเป็นวะ รู้สึกระแวงชะมัดเลย ฆ่าแบบนี้ไม่กล้าวิ่งกับคนเป็นกลุ่ม เป็นวะ ไก่เหลือง สัตว์ไก่เหลือง ไอ้ไก่เหลืองเป็น นายไก่เหลืองเป็นนาย โอ้โห เข้าหน้าผากเต็มๆเลยฮะวันนี้ได้กินไก่ต้มแล้วเรา <laughs> มาใครซื้อเค้กบ้างขายเค้ก ก้อนละ500นะ <laughs> ก้อนละ500เลยนะกูไม่ใช่เจ้าของร้านด้วยนะ นายเค้กอ่ะ500อ่ะเอาเปล่า <laughs> เฮ้ยนายเหยียบร้านแบบนี้ไม่ได้นะปรับนะปรับ50,000นะ <laughs> ปรับ50,000เลยเขาถามว่าเฮ้ยมึงเป็นเจ้าของร้านเหรอไม่กู ปรับไปงั้นแหละ <laughs> ไม่ใช่ร้านกูแต่กูจะปรับอ่ะทำไมเหรอ <laughs> เราเล่นไม่ใช่นะมีคนล่วงน้ำ ขอไว้อะไรให้แก่ บุคคลสูญหายตกน้ำตายนะ เดี๋ยวนะเหรียญม่วงเหรอ เอาไม่ใช่หญ้าสีม่วงฮะ ช่วงนี้ร้อนนะเห็นหญ้าเป็นเหรียญ โอ้โหมันตัดหน้าเก็บเหรียญตัดหน้า เนี่ยแอปเปิลโบ๊ะหัวนี่ <laughs> ถือแอปเปิลตีหัวเลยนะ ไม่มีดาบถือแอปเปิลตีเลย เฮ้ย level up แล้วครับผมทุกคนเลเวล47ครับ อุ้ยติด วิ่งติดบันไดอย่างนี้นะบอกเลยถ้า murder ตามนี่เราตายแน่ๆเลยนะ นี่ไงเจอแล้ว Murder มานี่บอกเลยชิบหายตายหมดนะ ต้องให้ sheriff มาเฝ้าแบบนี้แหละนะ ถ้า murder มันฆ่าคนเราก็จะได้ยิงนะ ให้ sheriff ยิงไปนะ หรือว่าใครเป็นวะอเล็กเป็นป่ะเนี่ย อาจจะมีอาการ lag นะครับต้องขออภัยจริงๆนะ โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลย เอาแล้วนึกว่าเพื่อนเราเป็นนะฮะเพื่อนเราไม่ได้เป็นนะ skin มันคล้ายกันเฉยๆดีดีดีนาย ขายเค้กก้อนละ500ใครจะไปซื้อมึงนะใครจะไปซื้อเค้กมึงนะกูถามจริงเลย <laughs> อะไรวะนะโคตรหลอนเลย เก็บเหรียญได้ครับผม อุ้ยโอ้โห skin สีแดงว่ะนาย skin แม่งจ้าบอกเลย skin แดง แผงฤทธิ์บอกเลยว่า skin แดงนี่โหดทุกคนครับผมโดยเฉพาะผมเลยครับ <laughs> คีโมอีกนะ เฮ้ยเหรียญเหรียญ เหรียญมันเกิดที่ไหนไม่เกิดมาเกิดในห้องน้ำอะไรวะเนี่ย ธนูได้นะกดใส่ธนูเลยนะ เฮ้เฮ้เฮ้ easy แอปโชว์เป็น step ไม่ใช่นะ <laughs> พ่อมึงกูยิงอะไรเนี่ยไปดิวิ่ง เต็ม โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วกับคลิปMurder Mystery นะฮะสำหรับใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับต้องการ EP ถัดไปหรือเปล่าหรือยังไงอยากให้เล่นกับเพื่อนไหมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย